สวัสดีครับวันนี้จะมาแชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการตัดเหล็กกลมเข้ามุม 90 องศา หลักการไม่มีอะไรมากครับใช้ไฟเบอร์ 14 นิ้วในการตัด อันนั้นเป็นเหล็กที่เราจะทำการตัดให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก่อนอื่นวิธีการก่อนที่จะทำการ ตั้งนะครับก่อนที่จะทำการตัด คืออย่างเงี้ยเครื่องบางรุ่นเนี่ยไอตัวองศาเนี่ยที่เขาทำมาให้เนี่ยมันไม่ตรงนะครับมันไม่ตรง โอเคแหละศูนย์เนี่ย หรือตัดตรงเนี่ย องศามันอาจจะตรงอยู่แต่พอไปองศามุมอื่นๆปุ๊บไม่ว่าจะฝั่งนี้หรือฝั่งนี้องศามันอาจจะเพี้ยน บางเครื่องเนี่ยก็เป๊ะแต่บางเครื่อง องศามันอาจจะบวกหรืออาจจะลบนะครับเอาง่ายๆภาษาบ้านๆก็คือองศามันอาจจะเกินไปนิดหน่อยอาจจะ ลบไปนิดหน่อยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นในการตัด 90 องศาเรามีวิธีการนะในการปรับตั้งไอตัว แท่นตัวนี้นะครับคือขายึดตัวนี้ ก่อนอื่นนะครับให้เราคลายน็อตเบอร์ 17 ที่อยู่ตรงนี้ออกหลังจากนั้นก็ให้ตั้งนะเดี๋ยว ถอยไอตัวนี้ออกมาก่อนนะครับเพราะมันจะติด คลายออกมาให้สุดเลย ชึบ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  ขั้นตอนต่อไปครับให้หมุนไอตัวนี้บิดมา บิดมา หลังจากนั้นให้ใช้ตัวฉากเนี่ยเหล็กฉากเนี่ยเอามาทาบนะครับการทาบเราจะทาบให้มัน ตรงกับเส้นนี้เนี่ยเส้นตรงที่มันมากับตัวเครื่องไฟเบอร์เนี่ยเส้นตรงคือเส้นนี้นะครับ เอาตัวมุม 90 องศาเนี่ยทาบเลยก็คือมุมนี้ มุมนี้นะครับมุมนี้เนี่ยเห็นไหม มุมหลบของเหล็กเนี่ยคือตัวนี้นะฮะเอาไปทาบให้มันเสมอกันกับตรงนี้นะครับเหล็กตรงนี้นะ เราไปทาบปุ๊บ ทาบให้มันเสมอ พอมันเสมอปั๊บ ขั้นตอนต่อไป ให้เราปรับนะครับเหล็กตรงนี้ ให้มาเสมอกันกับไม้บรรทัดตัวนี้นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับหนึ่งเลยนะขั้นตอนที่หนึ่ง นำเหล็กเนี่ยไอตัวขอบตรงนี้นะครับให้มันเสมอกับขอบตรงนี้เนี่ยวางเข้าไปทาบกันเข้าไปเลยปุ๊บ พอมันเสมอกันปั๊บก็ล็อกนะครับเอามือจับล็อกไว้ หลังจากนั้นก็มาจับเหล็กเนี่ยปรับตั้งเหล็กตรงนี้นะ ให้มันมาเข้ามุม ตรงนี้นะให้เข้ามุมอันเนี้ย เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับเป็นตัวอย่าง จับปุ๊บ พอได้ฉากปุ๊บเราก็เลื่อนมานะฮะ พอมันเริ่มตรงนะครับทีเนี้ยไอตัวเหล็กมันจะมีช่องว่างอยู่นะครับมีช่องว่างอยู่เพราะฉะนั้นให้เราดันนะเนี่ยขึ้นไปอีกนะครับ นะจากแต่ก่อนมันอยู่ตรงนี้แล้วเราวัด ดันมาปุ๊บ พอเกิดช่องว่างแล้วเพื่อที่จะให้มันชิดนะครับเราก็ดันไอตัวนี้เนี่ยดันขึ้นด้านบนนะครับดันขึ้นด้านบนทั้งนี้ทั้งนั้นต้องให้มันอยู่ในระนาบเหมือนเดิมนะครับ ให้อยู่ในระนาบเดียวกันทั้งตัวเหล็กฉากและตัว เหล็กของเครื่องไฟเบอร์นะครับพออยู่ในระนาบเดียวกันปุ๊บ เราก็มองดูไอ้ตัวนี้ มันยังไม่ชิดนะครับ ก็เคาะมา ให้มันชิดนะ ฮะ ปึ๊บแค่นี้นะในการปรับตั้ง ทีนี้ เมื่อองศาตรงนี้มันได้นะครับองศาได้องศามันตรง เอาเล็งให้มันชัดเลยนะครับ นะ ตัวนี้ต้องตรงนะครับ ตัวนี้ไม่ตรงไม่ได้ถ้าตัวนี้ตรงปุ๊บมันถึงจะมาปรับไอ้ตัวนี้ได้ถ้าหากตัวนี้มันไม่ตรงเล็งไม่ดีนะ เวลามาปรับอันเนี้ยยังไงมันก็ไม่ตรงนะครับ ปุ๊บ พอองศามันได้ปั๊บเราก็ล็อกตำแหน่งได้เลย ชึบ ล็อกตำแหน่งเสร็จนะครับต่อไปเราก็จะมาตัดเทสให้ เพื่อนๆได้ดูกันว่ามันเข้ามุม45องศาจริงไหมพอเอาไปประกอบมันจะได้90องศา จริงๆไหมนะ เวลาเราเล็งนะครับเวลาเราเล็งไอตัวฝั่งนี้นะ นี่ฮะ เวลาเอาไอตัว ใบตัดลงเนี่ยปุ๊บ ให้เราเล็งนะครับใบตัดมันจะต้องตรงกับไอตัว ฝั่งแหลมนะก็คือฝั่งปลายตรงนี้นะ ใบตัดมันต้องตรงนะครับมันต้องตรงฝั่งปลายตรงนี้ถ้าหากใบตัดมันไม่ตรงเวลาเราตัดเนี่ยมันจะทำให้มันกินเหล็กไม่ หมดนะครับมันจะไม่ได้เหลี่ยมนะ นี่ครับ ถ้าหาก เรา วางไอตัวเหล็กนะครับ เนี่ยองศาตรงนี้ถ้าหากเราวางมันไม่ตรงเหลี่ยมนะครับ มันก็จะทำให้มันเหลือพื้นที่แบบนี้นะมันเหลือพื้นที่แบบนี้ มันจะไม่แหลมโค้งเหมือนไอตัวนี้นะ จะไม่แหลมโค้งเหมือนตัวนี้มันจะเป็นแบนๆแบบนี้คือมันยังมีเหลี่ยมอยู่เวลาเราเอาไปประกบกันปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้ไอตัวนี้นะ เนี่ยฮะ มันจะประกบกันไม่ได้นะสมมุติถ้าหากสองตัวนี้มันเป็นเหมือนกันแบบนี้พอเรามาประกบกันปุ๊บไอตัวนี้มันจะมีช่องว่างอยู่นะครับเพราะฉะนั้น เราต้อง เล็งให้มันตรงนะครับเอาให้มันตรงเหลี่ยมไอตรงนี้เลยนะ เนี่ยเอาให้มันตรงเหลี่ยมไปตรงนี้เลย ห่วยกล่องกับโฟกัสได้ตอนนี้ นี่ ต้องเอาให้มันตรงเหลี่ยมตรงนี้เลยนะครับ เอาใหม่นะครับเริ่มใหม่ เดี๋ยวผมจะ จับอันนี้ใหม่นะครับ พอตัดออกมาปั๊บ มันต้องเป็นแบบนี้นะมันถึงจะเข้ามุมได้ดีและสวยเวลาเราเอามาเทียบเนี่ยปุ๊บมันจะเป๊ะเลยนะเทียบกับใบหน้าใบตัดเนี่ย มันจะไม่มีช่องว่างเลยนะตรงขอบไอ้พวกขอบพวกนี้นะ มันจะไม่มีช่องว่างคือมันจะเป๊ะแนบสนิทเลย แนบสนิทแบบนี้ ต่อไปอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเอาไอ้ตัวนี้มาประกอบใส่กัน เราจะใช้ตัวเนี่ยฮะ ตัวแม่เหล็กดูดใส่เลยนะประกอบใส่เลย แม่เหล็กมันดูดแรงนิดนึงนะครับ เห็นไหม เป๊ะ 90 องศานะครับ เป๊ะสวยงามนะไอตัวเหล็กเนี่ยแนบสนิท ตัวเหล็กแนบสนิทพอเราไปเชื่อมมันก็จะเชื่อมง่ายนะครับแต่ถ้าหากเราตัดแล้วปุ๊บไอตัวเหล็กมันไม่แนบไม่สนิท เวลาเราไปเชื่อมนะมันก็จะทำให้เชื่อมยากนะครับเชื่อมยาก ถ้าเหล็กแนบสนิทแบบนี้นี่ห่วย เชื่อมเนี่ยไก่เอาไก่ง่อยมาเชื่อมก็ได้นะครับไก่ก็เชื่อมเป็นนะถ้าหาก <laughs> เหล็กมันแนบสนิทแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวกลับข้างให้ดูนะกลับข้างให้ดู นี่ ฝั่งนี้ก็เป๊ะเหมือนกันนะ เห็นไหม ตัวร่องเนี่ยแนบสนิทเปียบ เวลาเชื่อมนี่ปิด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  สุดยอดสุดยอด ก็มาฝากกันเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆ ตัดเหล็กกลมนะครับเพื่อที่จะเอามาประกอบให้มันเป็น90องศา นะ เวลาตัดเนี่ยเราต้องตัดเป็น45นะ